นี่นะครับ อันนี้ก็คือภายในบริเวณสุสาน
ตรงนี้นะคะที่ขึ้นมาแล้ว แต่ว่าไม่ค่อยเจอตุ๊กตา
นี่นะครับ
เจอเยอะที่สุดก็คืออาวุธนะคะ แต่ว่าก็รู้สึกว่าน่าจะที่นี่เป็นห้องเก็บอาวุธนะคะ แล้วโดยเฉพาะอาวุธตอนนี้เก็บอยู่ในพิพิธภัณฑ์หมดเลย ได้เจอตุ๊กตา
นะครับตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะเจอความชัดเจนกับอาวุธนะครับดังนั้นเราจะเห็นว่าพวกทหารหรือว่าคนมาก็จะไม่ค่อยมีกันนะครับส่วนใหญ่อาวุธต่างๆไม่ได้เก็บนะครับเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์
นี่อาวุธครับ นะครับ
มองไม่ค่อยชัด แล้วก็สามลำสุสานก็ฝังอยู่ใต้ภูเขาเลย แต่ว่าปัจจุบันนะคะไม่ได้ขุดนะคะ คือไม่รู้ว่ารักษาเป็นยังไง ตามบันทึกจุหมายเหตุบอกว่า นอกจากมีพระจันทร์พระอาทิตย์พระจันทร์คริสตัลพระอาทิตย์ไข่มุกเอ๊ะพูดผิดเอ๊ะถูกค่ะ พระอาทิตย์แล้วก็มีภูเขาทองคำแม่น้ำฟันเปล่าแล้ว แล้วก็อยู่สุสานของจิงซีนะคะ มีอะไรอีกยังเปิดไฟอยู่ แต่ว่าเมื่อก่อนนะคะ ไม่เหมือนปัจจุบันคือไฟฟ้าใช้ไฟฟ้าใช่ไหมคะ เมื่อก่อนนะก็คือจุดไฟจุดเทียนใช่ไหมคะแล้วกันว่านะคะจินซีฮ่องเต้นะเพื่อให้สุสานนะคะสว่างตลอดเลยเขาจะใช้พิเศษก็คือสมัยราชวงศ์ฉินนะคะ เมืองจีนนะจะมีปลาชนิดอย่างหนึ่ง จะเรียกว่าปลาตุ๊กตานะคะปลาวาวาหยูนะคะ ก็คือปลาเวลาที่มีเสียงอ่ะเหมือนอะไรเด็กๆนะกำลังร้องไห้อยู่นะคะ แล้วก็เขาจะใช้ก้านของปลาตุ๊กตา แล้วก็ทำแห้ง ถูแดดนะคะ แห้งแห้งเสร็จแล้วก็ทำเป็นสายของเทียน แล้วต่อไปเขาจะไปฆ่าคนจริงๆนะคะ